สวัสดีนะคะ วันนี้เรามาไลฟ์สดรีวิวเคสหลังจากฉีดฟิลเลอร์นะคะ เสร็จทันทีนะคะ บริเวณใบหน้าข้างนี้ค่ะ ฉีดเสร็จแล้วข้างนี้ยังไม่ทำนะคะ
Um, so I really love the treatment. As you can see, this side is a lot more lifted. Also, it goes so fast, not too much pain, and I'm, I'm so blown away with the result. Yeah, you can see it, like this side is, even like the chin is, is a lot more sharper here than, than you can see this side, and yeah, I'm, I'm very happy.
คนไข้นะคะมีปัญหาใบหน้าฟากนี้อ่ะ อันนี้คือฟากที่เรายังไม่ได้ทำนะคะ จะเห็นว่ามีปัญหาแก้มตอบนะคะ แล้วก็ปัญหาต่างๆก็จะเป็นร่องแก้มนะคะ ทีนี้พอหลังจากที่เราทำเสร็จแล้วนะคะ เราฉีดให้เป็นสไตล์แบบโซนยุโรปก็คือจะต้องยกพวงแก้ม จัดองศาของ cheekbone นะคะ แล้วก็จัดตรงบริเวณ midface ให้ดูสวยแล้วก็เข้ารูป แล้วก็มีการฉีดบริเวณร่องแก้ม ยกหน้าแก้ม แก้มตอบ จัดแนว jawline นะคะ ฉีดร่องน้ำหมาก ฉีดริมฝีปาก วันนี้เราใช้ฟิลเลอร์นะคะ ในการจัดโครงสร้างใบหน้าของคนไข้ค่ะ ฝากรีวิวสวยๆ ของอทิตาคลินิกนะคะ แล้วก็วันนี้ต้องขอบคุณคนไข้ด้วยนะคะ Thank you very much for review. Bye bye ค่ะ